เคยสงสัยไหมว่า สุนัขสามารถทำให้ที่ทำงานของคุณสงบสุขขึ้นได้อย่างไร การมีสุนัขในที่ทำงานไม่ใช่แค่เรื่องน่ารักเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเครียดได้จริง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียคอมมอนเวลท์พบว่าพนักงานที่มีสุนัขในที่ทำงาน มีระดับความเครียดต่ำกว่าพนักงานที่ไม่มีถึง 11% เมื่อเราลูบสุนัข ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข นอกจากนี้การมีสุนัขในที่ทำงานยังช่วยส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในทีมงานด้วย ลองนึกถึงเวลาที่คุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วมีสุนัขตัวน้อยเข้ามาเลียมือคุณ มันทำให้ความเครียดหายไปในทันที สุนัขไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ช่วยในการลดความเครียดอีกด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ